สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นช่อง Newborn นะครับ ก็หลักๆเลยเราก็จะทำเป็นเครื่องขุดดิน อันนี้จะเป็นการทดสอบการไลฟ์นะครับ จะคุยกับ Gemini เราจะคุยกับ Gemini นะครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับเจมส์ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เสร็จระบบแป๊บนึง สวัสดีครับเจมส์
สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยดูแลไหมครับ วันนี้
ครับ อยากจะรู้เรื่องของการตัดหญ้าคลุมดินนะครับ ที่ผมสนใจ
การตัดหญ้าคลุมดินเป็นวิธีที่ดีมากเลยครับ เพราะนอกจากจะช่วยลดวัชพืชแล้ว ยังมีประโยชน์ต่อดินและพืชหลายอย่างเลยครับ เช่นช่วยรักษาความชื้นในดิน ทำให้ดินเย็นลดการระเหยของน้ำ และเมื่อหญ้าสลายตัวก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้ดินด้วยครับ ปกติแล้วคุณลูกค้าปลูกพืชอะไรในสวนหรือในแปลงครับ เผื่อผมจะได้แนะนำวิธีคลุมดินให้เหมาะสมกับพืชของคุณลูกค้าได้ครับ
ผมปลูกเป็นสวนกล้วยครับ เป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเป็นพืชที่ต้องการความชื้นสูง การคลุมดินด้วยหญ้าจะช่วยรักษาความชื้นในดิน ทำให้กล้วยได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอ ลดปัญหาเรื่องดินแห้ง และยังช่วยลดวัชพืชที่มาแย่งอาหารกล้วยด้วยครับ คุณลูกค้ามีหญ้าที่ตัดแล้วเหลือเยอะไหมครับ
อืม
หรือว่าต้องหาซื้อเพิ่มครับ
คงจะไม่หาซื้อเพิ่มอะครับ ผมคิดว่าจะใช้หญ้าที่มันโตในแปลงอะครับ ปล่อยให้หญ้ามันสูงๆแล้วเราก็ ตัดหญ้า คลุมในแปลงเลย ตัดตรงนั้นแล้วก็ปล่อยคลุมตรงนั้นเลย เป็นการคลุมดินไปด้วย
ได้เลยครับ การใช้หญ้าที่โตในแปลงมาคลุมดินก็เป็นวิธีที่ดีครับ แต่มีข้อควรระวังนิดนึง คือถ้าหญ้ามีเมล็ดเยอะอาจจะต้องตากแดดให้แห้งก่อนสักหน่อยเพื่อป้องกันไม่ให้เมล็ดงอกขึ้นมาใหม่ครับ ปกติแล้วคุณลูกค้าตัดหญ้าบ่อยแค่ไหนครับ จะได้แนะนำเรื่องความหนาในการคลุมดินได้เหมาะสมครับ
ก็ประมาณ1-2 เดือนต่อครั้งครับ แล้วก็ใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยตัดไปเลย คือหญ้ามันจะ งอกขึ้นมาเยอะเท่าไหร่เราไม่ซีเรียสครับ ปล่อยให้มันงอกขึ้นมาครับ พอมันสูงเนี่ยเรา ไม่ปล่อยให้มันสูงจนคลุมกับต้นไม้ของเราอะครับ
ถ้าตัดหญ้าทุก1ถึง2เดือนก็ถือว่าเหมาะสมเลยครับ สำหรับความหนาในการคลุมดินแนะนำว่าให้คลุมหนาประมาณ5-10เซนติเมตรครับจะช่วยรักษาความชื้นได้ดีและป้องกันไม่ให้หญ้าที่ตัดไว้งอกขึ้นมาใหม่ได้ครับ แล้วปกติคุณลูกค้าใช้เครื่องตัดหญ้าแบบไหนครับเป็นแบบไฟฟ้าหรือน้ำมันครับ
เป็นใช้น้ำมันแก๊สโซลีนครับ
เครื่องตัดหญ้าแบบน้ำมันก็สะดวกดีครับ แต่ถ้าใช้ไปนานๆ ควรตรวจเช็คสภาพเครื่องบ้างนะครับ เพื่อให้เครื่องทำงานได้เต็มประสิทธิภาพและปลอดภัยครับ คุณลูกค้ามีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ เกี่ยวกับการตัดหญ้าคลุมดินหรือเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับ
ครับตรงเนี้ยมันจะสามารถที่จะไปช่วยในการลดปัญหาดินดานได้ไหม
ได้ครับ การคลุมดินด้วยหญ้าจะช่วยลดปัญหาดินดานได้ครับ เพราะหญ้าจะช่วยเพิ่มอินทรียวัตถุในดิน ทำให้ดินร่วนซุยขึ้น และช่วยให้รากพืชชอนไชได้ง่ายขึ้นครับ นอกจากนี้การคลุมดินยังช่วยรักษาความชื้นในดิน ทำให้ดินไม่แห้งแข็ง และลดการเกิดวัชพืชด้วยครับ
อืม ผมมองไปถึงเรื่องของไส้เดือนอะเพราะว่าพอหญ้ามัน ย่อยสลายใช่ไหมผมว่าตัวเนี้ยเนี่ยมันจะสามารถที่จะดึงดูดไส้เดือนเข้ามาแล้วก็ช่วยให้การขยายพันธุ์ของไส้เดือนได้ดีขึ้น
ใช่ครับ การคลุมดินด้วยหญ้าจะช่วยเพิ่มจำนวนไส้เดือนในดินได้ครับ เพราะหญ้าที่ย่อยสลายจะเป็นอาหารของไส้เดือน
ครับ
และช่วยให้ดินร่วนซุย เหมาะกับการอยู่อาศัย มีอะไรให้ผมช่วยดูแลเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ ประโยชน์ของไส้เดือนมีอะไรบ้างครับ
ไส้เดือนมีประโยชน์หลายอย่างเลยครับ นอกจากจะช่วยพรวนดิน และมูลของไส้เดือนยังเป็นปุ๋ยชั้นดีที่อุดมไปด้วยธาตุอาหาร ทำให้ดินสมบูรณ์และพืชผักเติบโตได้ดีครับ
ครับ มูลไส้เดือนเหรอเออผมมองถึงเรื่องของการที่ไส้เดือนมันชอนไชไปในดินอะ ตรงเนี้ยเจมส์ช่วยอธิบาย ประโยชน์ของมันหน่อยได้ไหม
แน่นอนครับ การที่ไส้เดือนชอนไชไปในดินเนี่ยมีประโยชน์มากเลยครับ นอกจากจะช่วยพรวนดินให้ร่วนซุยแล้ว ยังทำให้ดินมีช่องว่างอากาศถ่ายเทได้สะดวก รากพืชก็เลยชอนไชได้ง่ายขึ้น แถมยังช่วยเพิ่มการระบายน้ำทำให้ดินไม่อุ้มน้ำจนเกินไปด้วยครับ
อันนี้มันหมายถึงว่าการช่วยป้องกันเชื้อราด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ การที่ดินมีอากาศถ่ายเทสะดวกและไม่อุ้มน้ำจนเกินไป จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดเชื้อราในดินได้ครับ เพราะเชื้อราชอบเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ชื้นแฉะและอากาศไม่ถ่ายเทครับ
ครับ ผมมองถึงประโยชน์ในเรื่องของมูลไส้เดือน มูลไส้เดือนเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วก็พวกธาตุอาหารอะไรต่างๆเนี่ยมันมีเยอะไหมครับ
มูลไส้เดือนมีธาตุอาหารเยอะมากเลยครับ ทั้งไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม และจุลินทรีย์อีกหลายชนิด ซึ่งธาตุอาหารเหล่านี้จะช่วยบำรุงดินและทำให้พืชผักเติบโตได้ดีครับ
ถ้างั้นการที่เราตัดหญ้าคลุมดินเนี่ยก็ประโยชน์เยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ การตัดหญ้าคลุมดินมีประโยชน์มากเลยครับ ทั้งช่วยรักษาความชื้นในดินลดวัชพืช เพิ่มธาตุอาหาร และยังช่วยให้ดินร่วนซุย เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชผักครับ
ครับ มันจะมีปัญหาเรื่องปลวกไหม
ปัญหาเรื่องปลวกก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับ โดยเฉพาะถ้าใช้หญ้าแห้งที่ไม่สะอาดหรือมีเศษไม้ปะปนมาด้วย แต่ถ้าเราใช้หญ้าที่สะอาดและหมั่นตรวจเช็คแปลงสม่ำเสมอ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้ครับ
ครับ ผมมองว่าปลวกเนี่ยมันชอบกินพวกหญ้าที่แห้งหรือว่าไม้ที่แห้ง ซึ่งโดยปกติแล้วถ้ามันมีหญ้าแห้งกับไม้แห้งเนี่ยมันก็จะไม่รบกวนพวกต้นไม้ของเราถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ ปลวกชอบกินหญ้าแห้งและไม้แห้งมากกว่าต้นไม้สดๆของเรา แต่ก็ต้องระวังนะครับ ถ้ามีหญ้าแห้งเยอะเกินไป ปลวกก็อาจจะขยายรังมาใกล้ต้นไม้ของเราได้ ทางที่ดีควรเก็บกวาดเศษหญ้าแห้งออกบ้าง หรือใช้วิธีคลุมดินแบบอื่นร่วมด้วย
ครับ
เช่นใช้ผ้าคลุมดินหรือพลาสติกคลุมดินครับ
ครับ อืม อืม คือผมต้องการประโยชน์จากการย่อยสลายของหญ้าที่เราตัดลงไปคลุมดินเนี่ยให้มันเป็นปุ๋ยไปในตัวเลย โดยที่ว่าเราอาจจะ ลดการใช้ปุ๋ยลงมา
ได้เลยครับ การที่หญ้าที่เราตัดลงไปคลุมดินจะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนั้นมีประโยชน์มากเลยครับ เพราะจะช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินทำให้เราลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้ แถมยังช่วยให้ดินร่วนซุยอุ้มน้ำได้ดีขึ้นด้วยครับ
ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะในเรื่องของที่คุยกันเยอะเรื่องของการทำธนาคารน้ำใต้ดิน เจมีความคิดเห็นเจมีความคิดเห็นยังไงฮะ
ธนาคารน้ำใต้ดินเป็นวิธีที่ดีมากเลยครับในการเก็บน้ำไว้ใช้ในสวนของเราโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง
ครับ
นอกจากจะช่วยประหยัดน้ำแล้วยังทำให้ดินชุ่มชื้น
อืม อืม
เหมาะกับการปลูกกล้วยน้ำว้ามากๆเลยครับ
การทำเราสามารถทำยังไงได้บ้างครับ
การทำธนาคารน้ำใต้ดินมีหลายวิธีครับ วิธีที่นิยมคือการขุดบ่อหรือสระแล้วทำท่อให้น้ำจากผิวดินไหลลงไปเก็บไว้ใต้ดินหรือจะใช้วิธีทำบ่อวงคอนกรีตแล้วใส่วัสดุที่ช่วยให้น้ำซึมลงดินได้ดีเช่นหินหรือเศษอิฐก็ได้ครับ คุณลูกค้าสนใจวิธีไหนเป็นพิเศษไหมครับหรืออยากให้ผมอธิบายเพิ่มเติมตรงส่วนไหนครับ
ผมเคยทำเป็นการเจาะดินให้เป็นรูพรุนนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการรับน้ำฝนให้มันสามารถรับน้ำฝนได้เยอะๆแล้วก็คือเราเจาะดินให้มันกระจายไปทั่วทั้งสวนเลย เท่ากับว่าเป็นการทำให้ดินเนี่ย สามารถที่จะอุ้มน้ำได้มากขึ้น
วิธีที่คุณลูกค้าทำก็เป็นการทำธนาคารน้ำใต้ดินแบบง่ายๆได้ผลดีเหมือนกันครับ การเจาะดินให้เป็นรูพรุนจะช่วยให้น้ำซึมลงดินได้เร็วขึ้นและกระจายไปทั่วสวนทำให้ดินอุ้มน้ำได้มากขึ้นเหมาะกับช่วงฤดูฝนแบบนี้เลยครับ
แล้วไอ้รูที่เราเจาะเนี่ยถ้าเราเอาเศษหญ้าที่เราตัดลงไปแล้วเนี่ยเอาไปใส่ไว้ในรูด้วยนะครับ แล้วก็กลบทับด้วยดินเพราะว่ามันเหมือนกับการทำเป็นโอเอซิสเลย
ใช่เลยครับ การเอาเศษหญ้าใส่ลงไปในรูที่เราเจาะไว้แล้วกลบด้วยดินจะช่วยให้ดินอุ้มน้ำได้ดีขึ้น แถมหญ้าที่ย่อยสลายยังกลายเป็นปุ๋ยให้ดินด้วยครับ วิธีนี้ดีต่อกล้วยน้ำว้ามากๆเลยครับ
เพราะว่ามันสามารถจะช่วยย่อยสลายชั้นดินดานด้วยได้ใช่ไหม
ใช่ครับหญ้าที่ย่อยสลายจะช่วยให้ดินร่วนซุยขึ้น ลดปัญหาดินดานได้ครับ แต่ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ ประมาณ2-3เดือนขึ้นไปถึงจะเห็นผลชัดเจน
ครับก็ถือว่าไม่นาน อย่างถ้าพื้นที่ที่มันมีดินดานเยอะๆเราก็เจาะรูให้เยอะๆเลยแล้วก็ใส่พวกเศษหญ้าลงไป เจมว่าวิธีนี้ดีไหม
ใช่ครับ ถ้าพื้นที่ดินดานเยอะๆ เราก็เจาะรูให้ถี่ขึ้น แล้วใส่เศษหญ้าลงไปเยอะหน่อย หญ้าจะช่วยให้ดินร่วนซุยได้เร็วขึ้นครับ แต่ต้องระวังเรื่องปลวกนิดนึงนะครับ ถ้ามีหญ้าแห้งเยอะเกินไปอาจจะต้องกำจัดปลวกก่อน
ผมว่าปลวกเนี่ยปลวกมีประโยชน์ไหม
ปลวกก็มีประโยชน์นะครับ ช่วยย่อยสลายเศษไม้และอินทรียวัตถุทำให้ดินร่วนซุย แต่ถ้ามีเยอะเกินไปก็อาจจะกินต้นไม้ของเราได้ครับ เราต้องรักษาสมดุลให้ดี อย่าให้มีเศษไม้เยอะเกินไปครับ
ปลวกมีประโยชน์กับโทษเนี่ยอะไรมันจะเยอะกว่ากัน
โดยรวมแล้วปลวกมีประโยชน์มากกว่าโทษนะครับ แต่ถ้ามีเยอะเกินไปก็อาจจะสร้างปัญหาได้ เราต้องควบคุมปริมาณให้พอดีครับ
อืม ครับผม ผมมองว่าปลวกเนี่ยไอ้อย่างพวกจุลินทรีย์ที่อยู่ในปลวกนี่มันก็จะมาช่วยย่อยสลายด้วยถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ จุลินทรีย์ในตัวปลวกจะช่วยย่อยสลายเศษหญ้าและไม้ทำให้เกิดเป็นปุ๋ยที่มีประโยชน์ต่อดินและพืชครับ
อืมขอบคุณมากครับเจมส์ อืมตอนนี้มันจะมีปัญหาว่าบางพื้นที่ฝนไม่ตกอะมีวิธีแก้ไขยังไงได้บ้าง
ถ้าฝนไม่ตกเราอาจจะต้องหาน้ำจากแหล่งอื่นมาช่วยครับ เช่น ขุดบ่อบาดาล หรือทำระบบน้ำหยดเพื่อประหยัดน้ำ หรือถ้ามีแหล่งน้ำธรรมชาติใกล้ๆก็อาจจะสูบน้ำมาใช้ได้ครับ
อืมครับ โอเค ก็ขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำครับ
หากมีอะไรให้ผมช่วยดูแลเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับ
ได้เลย
หากมีอะไรให้ผมช่วยดูแลเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับ
ครับผม
ยินดีให้บริการครับ หากมีอะไรให้ผมช่วยดูแลเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับ
ก็จะ อยากรู้รายละเอียดเรื่องของกล้วย การปลูก
กล้วยเป็นพืชที่ปลูกง่ายโตเร็วและดูแลไม่ยากครับ
การปลูกและการดูแลกล้วยครับ
อยากจะรู้เรื่องการดูแลกล้วยน้ำว้าเป็นพิเศษไหมครับ
ใช่ครับ
กล้วยน้ำว้าเป็นพืชที่ดูแลง่ายครับ แต่ก็ต้องใส่ใจเรื่องโรคและแมลงบ้าง โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องโรครากเน่าหรือหนอนกินใบได้ครับ ควรหมั่นตรวจแปลงสม่ำเสมอและกำจัดวัชพืชรอบๆโคนต้นเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมโรคครับ
การปลูกปลูกยังไงบ้างครับ
การปลูกกล้วยน้ำว้าไม่ยากอย่างที่คิดครับ เริ่มจากเตรียมหน่อพันธุ์ให้ดี เลือกหน่อที่สมบูรณ์ แข็งแรง ไม่มีโรค จากนั้นก็ขุดหลุมขนาดพอเหมาะ รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก แล้ววางหน่อกล้วยลงไป กลบดินให้แน่นรดน้ำให้ชุ่มช่วงแรกแรกรดน้ำทุกวัน พอต้นตั้งตัวได้ก็ลดเหลือ 2-3 วันครั้งครับ คุณลูกค้าอยากทราบรายละเอียดส่วนไหนเพิ่มเติมไหมครับ
อายุการเก็บเกี่ยวหลังปลูก ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
กล้วยน้ำว้าจะเริ่มให้ผลผลิตหลังจากปลูกประมาณ 10-12 เดือนครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและการดูแลด้วยครับ ถ้าดูแลดีๆ ก็อาจจะเก็บเกี่ยวได้เร็วกว่านั้น
เราจะได้รับผลตอบแทนต่อไร่สักประมาณเท่าไหร่ครับ
ผลตอบแทนต่อไร่จะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับ ทั้งพันธุ์กล้วย สภาพดิน การดูแลรักษา และราคาตลาด แต่โดยเฉลี่ยแล้วจะได้ประมาณ 2-4 ตันต่อไร่ต่อปีครับ ถ้าขายส่งก็จะได้ราคาประมาณกิโลกรัมละ 10-15 บาท แต่ถ้าขายปลีกอาจจะได้ถึง 20-30 บาทครับ
ถ้าเราปลูกแบบขายส่งจะมีรายได้ต่อไร่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าปลูกกล้วยน้ำว้าแบบขายส่งจะได้ราคาประมาณกิโลกรัมละ10-15 บาทครับ แต่ถ้าดูแลดีๆอาจจะได้ถึง 4 ตันต่อไร่ต่อปีเลยนะครับ ลองคูณดูแล้วจะรู้ว่ารายได้ดีเลยทีเดียวครับ
4 ตันคูณ10 40,000เหรอ ประมาณไร่ละ40,000-50,000ได้ไหมต่อไร่ต่อปี
ใช่ครับ ถ้าได้4ตันจริงๆ และขายในราคานั้นก็อาจจะมีรายได้ถึง 40,000 ถึง 60,000 บาทต่อไร่ต่อปีเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างด้วย
ถ้าเราต้องการรายได้เยอะๆเนี่ยถ้าเทียบระหว่างกล้วยกับมะละกอ อะไรจะมีรายได้ดีกว่ากันครับ
ถ้าเทียบกันแล้วมะละกอจะให้ผลตอบแทนเร็วกว่าครับ ประมาณ 6-8 เดือนหลังปลูกก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้ว แต่กล้วยจะใช้เวลาประมาณ 10-12 เดือนครับ แต่ถ้ามองในระยะยาวกล้วยจะให้ผลผลิตที่สม่ำเสมอกว่าและดูแลรักษาง่ายกว่าครับ
รายได้ต่อไร่ของการปลูกมะละกอฮอลแลนด์ได้ประมาณเท่าไหร่ครับโดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ยแล้วมะละกอฮอลแลนด์จะให้ผลผลิตประมาณ 2-3 ตันต่อไร่ครับ ถ้าขายส่งจะได้ราคาประมาณกิโลกรัมละ 20-30 บาท แต่ถ้าขายปลีกอาจจะได้ถึง 40-50 บาทครับ ลองคำนวณดูนะครับว่าแบบไหนคุ้มกว่ากัน
ถ้าเราขายส่งจะได้ผลตอบแทนต่อไร่ต่อปี ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าขายส่งมะละกอฮอลแลนด์จะได้ราคาประมาณกิโลกรัมละ 20-30 บาทครับ ถ้าได้ผลผลิตเต็มที่ 3 ตันต่อไร่ ก็จะมีรายได้ประมาณ 60,000 ถึง 90,000 บาทต่อไร่ต่อปีเลยครับ
อืม น่าสนใจมากเลยแล้ว การลงทุนล่ะครับต้องใช้เงินลงทุนเยอะไหม ในการคิดการลงทุนต่อไร่
การลงทุนปลูกมะละกอฮอลแลนด์ต่อไร่จะค่อนข้างสูงครับ เพราะต้องเตรียมดิน ซื้อต้นกล้า ปุ๋ย และระบบน้ำ โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทต่อไร่ครับ แต่ถ้ามีระบบน้ำอยู่แล้วก็จะถูกลงครับ
เรามีข้อควรระวังอะไรบ้างครับ ในการที่จะปลูกมะละกอฮอลแลนด์
ข้อควรระวังในการปลูกมะละกอฮอลแลนด์มีหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือเรื่องดินต้องระบายน้ำดีไม่แฉะเกินไป เพราะมะละกอไม่ชอบน้ำขังครับ อีกอย่างคือเรื่องโรคและแมลงมะละกอเป็นพืชที่อ่อนแอต่อโรคและแมลงหลายชนิดต้องดูแลป้องกันให้ดีครับ
อืม ครับ แล้วในเรื่องการตลาดล่ะครับทำยังไงบ้าง
เรื่องการตลาดก็สำคัญไม่แพ้กันครับมะละกอฮอลแลนด์เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ เราสามารถขายส่งให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาด ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือส่งออกก็ได้ครับ ถ้ามีผลผลิตเยอะๆ รวมกลุ่มกับเกษตรกรรายอื่นเพื่อสร้างอำนาจต่อรองกับตลาดก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ
ถ้าเราจะไป ขายส่งให้กับ แหล่งค้าส่ง มีที่ไหนแนะนำได้บ้างครับบ้านผมอยู่ลพบุรี
มีตลาดค้าส่งหลายแห่งในลพบุรีที่คุณสามารถลองติดต่อดูได้ครับ เช่น ตลาดนัดกกกลบบุรีอยู่ที่ 47 ถนนพหลโยธิน ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองลพบุรี ตลาดบนเมืองอยู่ที่ 114 ถนนสุรสงคราม ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี ตลาดโพธิ์ทองอยู่ที่ 32 HW บวก W 8W ตำบลชัยบาดาล อำเภอชัยบาดาลลพบุรี นอกจากนี้ถ้าคุณต้องการตลาดค้าส่งขนาดใหญ่ ตลาดไทยซึ่งมีตลาดผลไม้ฤดูกาล ตลาดไทยอยู่ที่ถนนพหลโยธิน ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวงปทุมธานี ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ
ถ้าเทียบศักยภาพของตลาดไทกับตลาดสี่มุมเมืองเป็นยังไงบ้างครับ
ตลาดไทเป็นตลาดค้าส่งสินค้าเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ มีสินค้าหลากหลายชนิดและมีปริมาณมาก ส่วนตลาดสี่มุมเมืองก็เป็นตลาดค้าส่งขนาดใหญ่ที่เน้นผักและผลไม้ มีชื่อเสียงเรื่องคุณภาพสินค้าที่ดีและราคาที่เป็นธรรมครับ
ถ้าเราจะไปขายตลาดไทเราจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ถ้าจะไปขายที่ตลาดไท ผมแนะนำให้ติดต่อฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ของตลาดไทก่อนครับ เขาจะให้ข้อมูลเรื่องแผงค้าราคาและช่วงเวลาที่เหมาะสมในการนำสินค้าไปขาย นอกจากนี้ตลาดไทเขามีบริการรถขนส่งสินค้าด้วยนะครับ ลองสอบถามรายละเอียดดูได้เลย
อืม คือเราสามารถไปเช่าแผงขายด้วยก็ได้ใช่ไหมครับหรือว่าเราไปขายส่งได้เลย
ที่ตลาดไทมีทั้งแบบเช่าแผงขายและขายส่งครับ ถ้ามีผลผลิตเยอะๆ ขายส่งน่าจะสะดวกกว่า แต่ถ้าอยากขายปลีกเอง เช่าแผงก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ ลองพิจารณาดูว่าแบบไหนเหมาะกับคุณมากกว่ากัน
ผมไม่เคยไปขายส่งที่ตลาดไทจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ถ้าคุณไม่เคยไปขายส่งที่ตลาดไทมาก่อนนะครับ สิ่งแรกที่ผมแนะนำคือให้คุณติดต่อฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ของตลาดไทโดยตรงครับ พวกเขาจะมีข้อมูลและขั้นตอนที่ชัดเจนสำหรับเกษตรกรหรือผู้ค้ามือใหม่ครับ โดยทั่วไปแล้วคุณอาจจะต้อง 1. ติดต่อสอบถามข้อมูล โทรศัพท์ หรือเข้าไปสอบถามที่สำนักงานตลาดไท เพื่อสอบถามเรื่องประเภทแผงค้า ค่าเช่า หรือค่าธรรมเนียมสำหรับการนำสินค้าเข้าไปขายส่ง 2. เตรียมเอกสาร อาจจะต้องใช้เอกสารส่วนตัว หรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรของคุณครับ 3. ทำความเข้าใจกฎระเบียบ ตลาดแต่ละแห่งจะมีกฎระเบียบในการเข้าออก การจอดรถ การจัดวางสินค้า และเวลาทำการที่แตกต่างกันครับ 4. เตรียมสินค้า ตรวจสอบให้แน่ใจว่ามะละกอของคุณมีคุณภาพดี สดใหม่ และมีการคัดแยกขนาดตามที่ตลาดต้องการครับ 5. เรื่องการขนส่ง ตลาดไทมีบริการขนส่งสินค้าด้วยนะครับ ลองสอบถามดูว่ามีบริการที่เหมาะกับคุณหรือไม่ การติดต่อสอบถามโดยตรงกับตลาดจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ เพราะคุณจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบันที่สุดครับ
อืม ผมมองไปถึงว่าถ้าผมมีรถสักคันหนึ่งเนี่ย แล้วผมไปหาซื้อสินค้าเกษตรเอามาขายตลาดไทจะดีไหมครับ
ถ้าคุณมีรถกระบะการรับซื้อสินค้าเกษตรจากเกษตรกรโดยตรงแล้วนำไปขายที่ตลาดไทก็เป็นไอเดียที่ดีครับเพราะตลาดไทเป็นตลาดค้าส่งขนาดใหญ่มีผู้ซื้อหลากหลายกลุ่มทั้งพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดร้านอาหารโรงแรมและผู้ส่งออกแต่คุณจะต้องศึกษาเรื่องประเภทสินค้าที่ตลาดต้องการราคาตลาดและช่วงเวลาที่เหมาะสมในการนำสินค้าไปขายด้วยนะครับ
อืมครับผม โอเคขอบคุณมากครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชม
ด้วยความยินดีครับถ้ามีอะไรให้ผม
ครับ ขอรบกวนแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ด้วยความยินดีครับถ้ามีอะไรให้ผมช่วยดูแลเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณนะครับก็อันนี้เป็นครั้งแรกในการไลฟ์สดนะครับก็ผมก็ยังไม่เคยไลฟ์สดมาครับเป็นการ ทดสอบระบบนะครับว่ามันจะดีไหมเสียงชัดเจนไหมภาพคมชัดไหมนะครับ ต่อไปก็อาจจะมีหาเนื้อหาดีๆอะไรมา ไลฟ์สดให้กับ ทุกท่านได้รับชมกันครับ ขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ผมยินดีมากที่ได้พูดคุยกับคุณนะครับหากมีอะไรให้ผมช่วยเหลือเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ